โอ้ตรงนี้มีแต่หมอก อันนี้ทางเริ่มชัน สุดทางจริงๆแล้วไปไม่ได้
สวัสดีครับ ผจญไพรกับนายแกง วันนี้เราจะพาไปลุยกันที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี เราแวะซื้ออาหารและของสดที่ตลาดสดหนองรี ตลาดนี้จะอยู่ก่อนถึงทางเลี้ยวเข้าเขตซับลังกา และเมื่อเลี้ยวออกจากถนนหลัก เราก็เริ่มเห็นแนวเทือกเขาพังเหย เหมือนดั่งกำแพงขวางกั้นอยู่ด้านหน้า ไม่นานเราก็มาถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา ที่นี่เราได้โทรติดต่อกับเจ้าหน้าที่ไว้แล้วล่วงหน้า ซึ่งจะพาเราไปชมน้ำตกผาผึ้ง กับถ้ำผาผึ้ง และไฮไลท์ก็คือ เดินป่าฝ่าความชันไปยังหน่วยหนองใหญ่ ซึ่งอยู่บนสันเขาพังเหย เขตจังหวัดชัยภูมิ
อ๋อ อันนี้ครับ
รถอีแต๊กใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็พาเรามาถึงทางเข้าชมน้ำตก และถ้ำผาผึ้ง
เอาเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ป่ะ เฟอร์นิเจอร์อะไรทำไม่ได้ครับ เนี่ยเหมือนพระห้าองค์
อย่างนี้ก็
อ่า
นั่ง
เอาไปขัดหน่อยครับ
เออ
แต่ตอนนี้อันนี้ยังไม่ชัดใช่ไหมอันนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
เออ เนี่ยถ้าแก่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาไปล้างล้างล้างเนี่ย
เหรอ
แล้วจะชัด
นี่ครับ โอ้โห
ไหน
ได้เจอพอดีเลย
อืม
น้ำตกผาผึ้ง แม้น้ำจะไม่ค่อยเยอะ แต่บรรยากาศก็ร่มเย็น เราจึงนั่งพักกินข้าวห่อที่เตรียมมากันเป็นมื้อเที่ยง
ตกตกแล้ว ลื่นแล้ว ลื่นแล้ว
หลังจากอิ่มข้าวแล้ว เราก็เดินขึ้นไปตามทางน้ำตก เพื่อไปชมถ้ำผาผึ้ง
เหยียบขึ้นไปได้ไหม
ที่ถ้ำผาผึ้ง เราได้แต่เที่ยวชมอยู่แต่บริเวณปากถ้ำ เพราะดูเวลาแล้ว เราต้องรีบกลับออกไป เตรียมตัวเดินขึ้นสันเขาพังเหย
ระวังนะครับ
หืม
ต้นอะไร ต้นอะไร
รถอีแต๊กพาเราไปส่งยังหน่วยซับหวาย จากตรงนี้จะมีเจ้าหน้าที่สามนาย พาเราเดินลุยป่าฝ่าความชัน ขึ้นไปยังหน่วยหนองใหญ่ ซึ่งเป็นที่พักของเราสำหรับคืนนี้ ป่าช่วงแรกจะรกไปด้วยพงหญ้าและเถาวัลย์ แต่เมื่อทางเดินเริ่มลาดชันขึ้น ป่าก็จะโปร่งขึ้น เป็นป่าไผ่และป่ารุ่นสองเสียเป็นส่วนใหญ่
อะไรนะ อะไรโดโดนะ
ใช่
อะไรนะพี่ จ๊ะเอจ๊ะ
เดี๋ยวไม่มีใครโดบเดี๋ยวผมโดบเองก็ได้
อ่ะอ่ะ
สุกไหม
สุกแล้วครับ
อ่า
ได้แบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่ครับต้องเอาน้ำเอาน้ำกลืนก่อนครับ แล้วค่อย
ถ้ากลืนน้ำแล้วก็อันนี้กลืนตามไป
เออ ครับ
ในระหว่างที่เรากำลังเดินกันอยู่เพลินๆ เราก็สังเกตเห็นร่องรอยหากินหน่อไม้ และขี้ของช้างใหม่ๆ อยู่เกลื่อนบริเวณที่เรากำลังเดิน ยังไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจ เราก็ได้ยินเสียงของช้าง ยืนหากินขวางทางอยู่ข้างหน้าของพวกเรา
มาแล้วนะ ทางนู้นอ้อมไปแล้วครับ
พี่เจ้าหน้าที่พาเราเดินอ้อมช้างไป และบอกกับเราให้อุ่นใจว่า ช้างที่หากินอยู่แถวนี้ บางตัวเป็นช้างเลี้ยงที่ถูกปล่อยคืนสู่ป่า แต่ก็ประมาทไม่ได้
แต่เรื่องอย่าเพิ่งขยับขานะ
เพราะได้ยินเสียงลูกช้างอยู่ด้วย
ถ้าช้างมันจะทำคนน่ะมันจะนิ่ง หูจะไม่วีไม่อะไรจะไม่ติงไม่อะไรนะมันจะนิ่ง มันจะรอแต่ชาร์จอย่างเดียว
ถ้าเข้าทางมันมันพุ่งเลย
ครับ นี่มันเฉยแบบทำพฤติกรรมนี่มันไม่ไม่เป็นไรอารมณ์มันดี
อ๋อ
นะอย่างเงี้ย
กลัวไหมเบียร์ <laughs> คือแค่นี้เรากลัวแล้วเนาะ
ครั้งแรกที่เคยเห็นในป่า
แต่แต่พี่เขาแต่พี่เขาอาจจะชิวๆ
เบียร์เบียร์หายเหนื่อยเลยค่ะเบียร์วิ่ง
เมื่อเราเดินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ความชันก็เพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว หากเทียบกับช่วงแรก ป่าช่วงนี้จะเป็นป่าไผ่น้ำเสียเป็นส่วนใหญ่ เราเดินไปพักไป เพราะแข้งขาเริ่มจะอ่อนล้าลง สวนทางกับความชันที่เพิ่มมากขึ้น
อ๋อนกกลุ่มกินตอนช้ากันลืมซะ
ยังไหวอยู่
เหลืออีกกี่ร้อยเมตร
ขี่รถกลับขึ้นมาถามอีกนะ
ช่วงสุดท้าย เมื่อใกล้จะถึงแนวสันเขา ฟ้าที่มืดลง
แรงมาเหลือเฟือเลยนะ
ทำให้เราต้องเดินกันท่ามกลางความมืด ฝ่าความชันที่บางช่วงดูอันตราย แต่พวกเราก็กัดฟันฮึดเฮือกสุดท้าย เดินกันไปจนถึงด้านบนจนได้
อุ้ม อืม เฮ้ยสวยอ่ะ อ๋อนี่ผาน้ำย้อยใช่ไหมครับ แล้วแล้วลุงจ่าเราก็พิชิตอีกแล้วครับ
ลูกหวาดแตกไปกี่ลูกอะ
โอ้ย
จากผาน้ำย้อย เราเดินไปอีกประมาณ สองร้อย เมตร ก็ถึงที่ทำการหน่วยหนองใหญ่ เราตั้งใจจะขึงเปลนอนกันในคืนนี้ แต่พี่เจ้าหน้าที่บอกช่วงนี้ฝนตกบ่อย กลัวเราจะลำบาก จึงเปิดบ้านพักรับรองให้ได้พักอาศัยกันแบบสบาย หลังจากเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว
มีอาหารทุกอย่างให้
จะได้ใส่ข้าวกินใหญ่
สองจาน หน่อยชิมหน่อย Happy birthday
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องที่ร่วมทริปด้วยกันมา เราจึงนำเค้กก้อนเล็กที่แอบใส่เป้ออกมาให้ เป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆของพวกเรา
อย่าเพิ่งเป่าอวยพรก่อน อวยพรน้องหน่อย
รอรอรวยรวย เฮงเฮง
สองหน้าก็ได้แล้ว ตอนนี้เราจะไปที่ผาน้ำย้อยกันครับ แต่ว่าบรรยากาศข้างนอกฝนตกเปาะแปะเปาะแปะ
นี่มันมากกว่าห้าสิบเมตรแล้ว
ก็มาถึงที่ผาน้ำย้อยแล้ว แต่ ไม่มีทะเลหมอก มีแต่หมอก อยู่กับเรา
ไม่บ้านอำเภอบ้านเราค่ะบ้าน
สลายออกไปแล้วครับ เริ่มเห็นข้างล่างชัดเจนขึ้นแล้ว มองไกลๆจะเห็นจุดที่ทำการชั่วคราวอะไร อะไรห้วยหวายนะพี่อ้วนนะ
อืม
หรือบางทีเขาเรียกห้วยพลิกอะไรเนี่ย อยู่ตรงไกลๆนู้นเราก็เริ่มเดินจากตรงนู้นมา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 เลาะจนขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ โอ้ ไกลๆนู่นก็เขาเขาแดง เขาผาแดง เหนื่อย เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับไปที่หน่วยหนองใหญ่แล้วก็จะออกเดินทางไป ป่าหินงามกัน ใช่อะพี่คืออะไรอะ
อันนี้เชื้อเรียก ส้ม
อันนี้อัน
อืม
อืม
นี้อันนี้เห็นอะไรคะ
ส้มพอดีเลยเห็ดถ่าน
อ๋อ
อืม
โอ้
ถ่าน นี่เห็ดละโงก
อืม
โหสวยเนาะ
ครับ อืม
อืม
เหมือนมันกินไม่ได้เลยอ่ะ
เครือเครือนั้นเอาเอาไปทำอะไรพี่เอาไปกินหรือไปต้มยา
เก็บ เก็บไปใส่กันนี่แหละใส่เห็ด
อ๋อ
ไปแกงเหรอคะ
อืม <laughs> เราไม่รู้นะเรื่องที่เห็นเนี่ย
นี่
นู่
ผัดผัดใส่ไข่เนี่ยโอ้ยแซ่บ
เออ ครับครับอืม
ขอดูหน่อยนะคะสวยเนาะ
<laughs> เออ
เคยกินป่ะโอ้โห
หนูเคย
เจ้านุ่นเขาเคยครับ
หนู
อืม
ผมไม่ค่อยได้เคย
เคยค่ะ
ผัดเด้อผัดใส่ไข่เนี่ยโอ้ยแซ่บ
เคยเคยแกงค่ะเคยแกง
อืม ผัด ผัดแซ่บ
นี่ไงที่พี่เขาบอกเห็ดละโงก
อ๋อครับครับ
อะไรเนี่ยเนี่ยเหรอ
โอ้ย อันนี้อันนี้ก็ใช่เหรอคะ อ๋อ
อืม ได้เยอะเลย
โอ้ย
ชมมัน
<laughs> เข้าไปลึกไหมครับเนี่ย ไปมาลึกเลย
นั่นแล้วสุด
ไปตั้งแต่ ตีห้าตีสี่แล้วมั้ง
ที่ห้านั่นแล้ว
<laughs>
ตอนนี้เราก็จะเดินไปที่ผาสุดแผ่นดิน แล้วเราก็เริ่มเดินกันที่ ผาน้ำย้อย เดินเลาะหน้าผาไปเรื่อยๆ มุ่งตรง ก็จะไปเจอกับผาสุดแผ่นดิน จะลึกรู้จักว่าเนี่ยอะไรเนี่ย
อืมใหญ่ด้วย
โงกหนึ่งอัน
นี่ว่าเก็บ
นี่เจอเห็ดอีกแล้ว
แล้วมันชอบหนีบมือ
หนีบด้วยเหรอ
นี่เอ้านี่ไงคะ ลองดูสิ
จริงดิ
นี่
เหรอ
เนี่ยตรงนี้ละหนีบอ่ะเออ
เหรอ
เคยโดนหนีบ
สะพานถึงสะพานแล้วใช่ปะ ก็จะเป็นไอ้ทุ่งดอกกระเจียวขาวแล้วเนี่ยที่เขาบอกอะ ถึงสะพานแล้วใกล้ถึงแล้ว
ดูดิถ่ายข้างหลัง
เราใช้เวลาเดินเลาะแนวหน้าผาจากผาน้ำย้อย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา มาประมาณสองชั่วโมง เราก็มาถึงเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม จังหวัดชัยภูมิ
มีพระสงฆ์ด้วยนะ
และเดินไปนั่งพักกันที่บริเวณผาสุดแผ่นดิน วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก เห็นแล้วรู้สึกดีใจที่ผู้คนยังนิยมชมชอบในธรรมชาติของบ้านเรากันอยู่มาก ทางอุทยานก็จะมีรายได้ไว้ปกป้องผืนป่า อันเป็นสิ่งมีค่าของพวกเราให้ตกทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานสืบต่อไป เราพักนอนกันที่นี่อีกหนึ่งคืนก่อนกลับกรุงเทพ รุ่งเช้า ผมกับจารึกน้องร่วมทริป อาสาเดินตัดแนวหน้าผา
โอ้โห
กลับลงไปตามแนวรั้วกันช้าง
ก็แต่ก็ต้องปีนป่ายช่วงแรกอะชันดิ่งเลย
เพื่อลงไปเอารถของเรา ที่จอดอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา
ระวังเดินลวดเด้อ
แล้วออกไปดักเจอกับเพื่อนร่วมทริป ที่กลับมาจากป่าหินงามตามเส้นทางหลัก
ได้นะ
และเดินทางกลับกรุงเทพด้วยกัน
ระวังกล้องเด้อ อืม
เมื่อกี้เราก็เจอเหตุการณ์ ไต่ลงจาก ผานี้ เชือกขาด จะลึกกลิ้งไปอยู่ตรงนู้น ดีนะผมไม่ลงมา เพราะว่าเก็บกล้องก่อน กล้องตัวที่ถ่ายนี่แหละ ถ้าไม่งั้นก็ลงมาเชือกโหนเชือกก็คงจะเจ็บหนัก โชคดีไป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ดง ต้นเพก มีแต่ต้นเพกครับมองไม่เห็นพื้นดินเลย แต่พื้นดินก็ไม่ใช่ว่าจะเรียบซะด้วยสิ เอามาก่อนนะ
อ่ะพี่ครับ
ฮะ
อ่ะ
อุ้ยดูดมันเป็นหนังอะดิ ดูดแรงปะ สะเอา <laughs> สะดุ้งใช่ปะ
ตกใจ
อย่าเลย ห่างเยอะห่างเยอะ ห่างเยอะ ได้เราตัวเล็ก
เหยียบมันเลยพี่เหยียบมัน
ตอนนี้เราก็เดินพ้นดง เพกมาแล้วแต่ว่า พ้นดงเพกมาแล้วก็จะลำบาก ตรงที่ว่าหาทางเพราะทางตรงนี้เริ่มเป็นเนินเขาลงมาล่องน้ำเนินเขาลงล่องน้ำอยู่นี้ตลอด ก็เลยหาทางเดินจับทิศกันยากจริงๆ เพราะเราไม่ตัดสินใจเดินกันเลาะรั้วไปเพราะไม่รู้รั้วมันไปโผล่ที่หมู่บ้านหรือ โผล่ที่ เขต เราก็เลยตัดสินใจ ตัด เส้นทางออกนอกรั้วไฟฟ้ากันช้าง แล้วแถวนี้ก็จะมีร่องรอยของช้างอยู่ แต่เป็นรอยเก่าๆแล้วหลายวันแล้วยังพอจะอุ่นใจบ้าง
วาย เต็ม
เฮ้ย
ทางเตียนนิดเลย
เตียนไหม โอ้โห โอ้โห ถ้าเราเดิน เลาะรั้วมาเราก็อาจจะสบายกว่านี้เยอะ ดีนะได้ทดลอง จี พี เอส ได้ทดลองแผนที่ดี
รู้ว่าจะหลงมาแล้ว